สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Honda CRV นะครับ ไฟหรี่ครับ นี้เมื่อเปิดไฟหรี่มานะครับ จะติดเป็น double วงแหวนนะครับ Double วงแหวนนะครับ ไฟต่ำครับ ตัวนี้นะครับจากของเดิมนะครับ เป็น projector โรงงานอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector BI-VOX 8.1 นะครับ พร้อมมาลาดนะครับ fast bright 55 วัตต์นะครับ double วงแหวนนะครับ BM Style นะครับ สูงครับ projector ทางร้านนะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถหลังจากปรับเปลี่ยนลูกแก้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูที่แสงกันนะครับ ตัวนี้เป็นแสงหลังจากปรับเปลี่ยน projector เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวเส้น cut off นะครับ คมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เส้นคมๆเลยนะครับ สูงครับ ไฟสูงนี่เปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ว่าแสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้จบแค่นี้นะครับ